จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาร่วมกันปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2567 วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 9:30 น.นายวุฒิพงษ์ สุภาวนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2567 ณ บ้านปากคลอง หมู่ที่ 1 ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีจิตอาสาข้าราชการนักเรียนและประชาชนร่วมกิจกรรม โดยประธานเข้าประจำจุดเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะ และทำความเคารพ และกล่าวเปิดโครงการประธานพร้อมผู้เข้าร่วมพิธี กล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน เราทำความดีด้วยหัวใจ 3 ครั้ง เมื่อกล่าวครบ 3 ครั้ง ยกมือขวากำมือชูขึ้นแล้วเปล่งเสียงเฮพร้อมกัน จากนั้นประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมพิธีดำเนินกิจกรรมปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ เก็บขยะ ในการนี้เพื่อเป็นการพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่ชุมชน และช่วยลดภาวะโลกร้อน จังหวัดกาญจนบุรีดำเนินกิจกรรมเนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2567 ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาของทุกปี โดยการปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำต้นไม้ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยจะขอสืบสานพระราชปณิธานในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมต่อไป
ต้นไม้หนึ่งชิ้น ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย พันกล้าไม้ ตอนนี้นะคะโลกของเราไม่ใช่ภาวะโลกร้อนธรรมดา